ลัคนาราศีกรกฎอันเป็นที่รักจ๋า เมื่อรากฐานต้นไม้ที่สูงใหญ่เนี่ย บุญบารมีจะหนุนนำคุณชีวิตให้มั่นคงประจำเดือนพฤศจิกายน ฟันธงครับ เพราะอะไร วันนี้เราจะมาพยากรณ์ท่านตามหลักโหราศาสตร์ไทยแบบสุริยญาติโหราศาสตร์ไทยเรามีหลายหลักเกณฑ์มากๆครับผมแต่ละ นักพยากรณ์แต่ละท่านเนี่ยหรือบางท่านจะเรียกตัวเองหมอดูก็ได้ผมไม่กล้าเรียกก็คือนักพยากรณ์แต่ละท่านก็คือจะ มีหลักเกณฑ์ของแต่ละท่านในการทำนายดังนั้นหมอดูแต่ละท่านทำนายไม่เหมือนกัน ไม่แปลกครับท่านจะเชื่อใครก็เลือกเชื่อคนนั้นครับผมใครให้หลักเกณฑ์ได้มากกว่าส่วนผมใช้หลักเกณฑ์แบบโหราศาสตร์ไทยแบบสุริยญาติเพราะมีการเก็บสถิติมาเป็น ขั้นเป็นตอนวิธีการเก็บสถิติเป็นขั้นเป็นตอนดังนั้นผมเองเชื่อถือกับความสถิติวิทยาศาสตร์มากกว่าที่จะเป็นอะไรที่เหาะเหินเดินอากาศได้อ่ะเรามาพูดกันที่ลัคนากรกฎเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้ก็คือดวงท่านพินทุบาทนะดวงแตกไปนิดนึงไม่นิดหรอก เหมือนจะดีก็ไม่ดีสักทีเมื่อไหร่จะดีวะลัคนากรกฎพูดว่าอย่างนี้ เพราะผมก็นั่งไล่แงะเหมือนกันเพราะเพื่อนผมก็อยู่ลัคนากรกฎเหมือนกันว่าเอ๊ะดวงมันควรจะดีนะแต่ทำไมมันไม่ขึ้นสักทีเพราะมันมีดาวบางดาวที่เป็นพินทุบาทนะแต่ว่าเดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย ยกออกละ ก็ คลี่คลายไปเยอะพอสมควรเลยครับผม นะครับผมอ่ะเรามาดูกันนิดนึง ภาพรวม ในคลิปนี้ ดู2ก้อนภาพรวมใหญ่ๆกับแงะแต่ละวันเลยว่าดาวโคจรยังไงและเดี๋ยวผมจะโฟกัสแต่ละดาวให้อีกทีในคลิปถัดไปนะ เดือนพฤศจิกายนนี้ลัคนากรกฎถือว่ารุ่งและมั่นคง สุด1 ใน 3ของจักรราศีทั้งหมด ผมให้1 ใน 2เลยที่1ที่2เลยกรกฎเนี่ย เทียบกับพิจิกได้เลยนะ เพราะดาวพระพฤหัส ดาวแห่งสติปัญญาดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งความสำเร็จสถิตอยู่ในลัคนากรกฎ มีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชคือสูงสุด มีตำแหน่งอุจคือสูงสุด ดังคำกรที่ครูบาอาจารย์ได้พูดว่าอุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะครับผม หมายถึงอะไรบุญเก่าบารมีใหม่ พร้อมทำงานร่วมกันแต้มบุญที่เคยสั่งสมที่เคยไปไหว้ไปขอมาทุกคนมาร่วมกันช่วยในเดือนนี้แล้ว นะชีวิตจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเพราะเดิมมันชิบหาย ใช้คำนี้ได้เลย เดิมมันชิบหายเดือนนี้พอดาวพินทุบาทออกปุ๊บปึ้ง เดิมดาวโคจรดีมากๆเลยนะท่านแต่มันมี หลักเกณฑ์ที่ถ้าเขาต้องเข้าดูแบบละเอียดเลยอะถึงจะเห็นว่ามันเป็นพินทุบาท นิดเดียว เลยทำให้แต่ละท่านที่จะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักที เดือนพฤศจิกายนนี่แหละปลดล็อกแล้วท่าน อ่ะ นอกจากดาวพฤหัสแล้วดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนปุตตะคือชาวลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ มีเรือนตรีโกณธาตุน้ำเช่นเดียวกันอีกอ้าวมันเกิดยังไงส่งเสริมบารมีอันงดงามกับดาวพฤหัสเลยครับผม ผมให้ที่หนึ่งเลย แซงพิจิกแน่นอนกรกฎเนี่ย แต่ต้องรอเดือนหน้าก่อนนะยังไม่ถึงตอนนี้พิทุบาทอยู่รอก่อนแป๊บนึง มีเวลาแป๊บเดียวเพราะดาวศุกร์โคจรหลายรอบหมายถึงว่าเดือนพฤศจิกายนดาวศุกร์โคจร2รอบเลย เริ่มตั้งแต่4พฤศจิกายนดาวศุกร์กิเลสและสมบัติท่านให้ทายศุกร์ ย้ายเข้าสู่ราศีตุลภพพันธุ ส่งผลต่อศุกร์เป็นเจ้าเรือนของลาภะและพันธุเมื่อย้ายเข้าสู่ภพเรือนบ้านตัวเองสบายใจนอนแหกแข้งแหกขาได้ทำให้ท่านเกิดบารมีและแถมยังมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี บ้านครอบครัวรากฐานมั่นคงมีโอกาสปรับเปลี่ยนรีโนเวทซื้อขายใหม่ แต่ หนี้สินจากเรื่องบ้านก็มีโอกาสได้เงินเข้าไปเคลียร์แต่เคลียร์ยังไม่หมดนะต้องรอก่อน นะครับผม ปีหน้าใช้ได้ละ บางท่านมีโอกาสรีโนเวทบ้านใหม่นะครับผม ผลดีทรัพย์สินสุขภาพจิตดีขึ้น บ้านเป็นบ้านเป็นที่พักหลังที่2ของท่านเป็นที่พักหลังแรกของปีที่ท่านหลังหลักของท่านสลับกันไปกันมาไปหมด ก็จะมีการรีโนเวทหรือบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับระบบ อะไรที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์อะดีมากๆเลยในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ยังมีข้อเตือนอยู่นะครับผมหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์กับคนในบ้านนะครับผม เพราะภพปุตตะเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ย มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เช่นพ่อแม่ท่านเป็นต้นพ่อแม่ท่านพ่อแม่ผัวที่อยู่ในบ้านพ่อแม่เมียที่อยู่ในบ้านมีเกณฑ์สูงมากๆ10พฤศจิกายนดาวเกตเกตหมายถึงอะไรเกตก็คือ ย้ายจาก พฤษภเข้าสู่เมษในภพกัมมะ ดาวเกตเนี่ยเป็นพลังงานบุญเป็นพลังงานเหนือธรรมชาติเข้าสู่ภพกัมมะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนุนนำบุญเก่าของท่านแล้วล่ะครับหยิบโชคเก่าๆกลับมาให้ท่านใช้งานหยิบบุญเก่าๆให้ท่านกลับมาใช้งาน ผมแนะนำเลยครับผมคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎและดาวเกตเนี่ยญาณหยั่งรู้ให้ทายเกตเนี่ย เข้าสู่ภพเรือนกัมมะคือช่วยในเรื่องการงาน ปักธูปเลย จากนี้ไปหน้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทำงานบ้างละขอมาหลายที่ละ ถ้าไม่ทำก็คือ ก็เห็นดีกัน <laughs> อ่ะโอเค ถัดมาวันที่17พฤศจิกายนนะครับผมดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ย้ายเข้าจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในภพปุตตะ เจ้าเรือนกัมมะคือเงินย้ายเข้าสู่ปุตตะคือความสุขบุตรบริวารผลงานชัดเจนมากๆเงินมาจากสิ่งที่ทำด้วยใจงานที่รักงานที่ถนัดหรือโปรเจกต์ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาลูกค้าชื่นชม ระวังใช้เงินตามอารมณ์อาทิตย์เข้าภพปุตตะในมักใจใหญ่ อ่ะถัดมาวันที่ 25 26 ดาวพุธ เข้าเรือนพันธุเข้าภพพันธุพุธคือการสื่อสารพุธคือการเจรจาพุธคือเอกสาร เข้าสู่เรือนพันธุ เจรจาบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ครอบครัวสำเร็จปิดการขายได้งานด้านอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างดีไซน์ชัดเจนมีโชค อย่าพูดเร็วเกินไปเหมือนผม อย่าพูดจาเร็วเกินไปเพราะว่าดาวพุธเนี่ยปลายองศามันมักจะพาให้รีบนะ วันที่28พฤศจิกายนนะครับผมดาวศุกร์ย้ายอีกหนึ่งรอบ กิเลสสมบัติให้ทายศุกร์ย้ายจากตุลเข้าสู่พิจิกในภพปุตตะเสน่ห์รุ่งพุ่งแรงในช่วงปลายเดือนมากๆคนโสดจะมีเกณฑ์คนเข้ามาจริงจังจริงใจลึกซึ้งดูดดื่มแรงดึงดูดสูงส่ง confirm แน่นอน แต่เป็นระยะสั้นๆนะจ๊ะบอกให้นี่ก่อนอย่าไปซีเรียสตักตวงมันซะความสุขอะความสุขก็คือความสุขจะมาสั้นมาเร็วไม่ต้องไปโทษมันตักตวงมันซะจบ นะ เหมือนบางท่านดวงไม่ดีด่าหมอดู <laughs> โทษทีพอดีไม่ใช่หมอดูเป็นนักพยากรณ์พอนะโอเคอย่างนี้ครับผม ผลงานชื่อเสียงโชคลาภความรักดีพร้อมกันหมดเลยศุกร์ในพิจิกสัมพันธ์กับอังคารในราศีเดียวกันอารมณ์ร้อนอารมณ์เร็วใจเย็นนะ บทสรุปให้ดาวพระพฤหัสในตำแหน่งอุดเนี่ยในราศีกรกฎหมายถึงโชคบุญบารมีปัญญาโดยเฉพาะคนที่ตก ภพตนุของชาวกรกฎยิ่งแปลว่าเจ้าชะตาจะได้พลังงานกลับคืนมาจะได้พลังศรัทธาความเชื่อมั่นความมั่นใจเดือนนี้กรกฎ เสียงภายในหัวบอกว่า สิ่งที่ เคยละเลยกับท่านจะกลับมาเหลียวแล กับท่าน ใครที่เป็นเซลล์หรือเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับยอดตัวเลข ปกติผมไม่แนะนำนะไปหาเรื่องบนอะไรสักอย่างไปซะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือได้ดีมากๆนี่คือสิ่งที่จะต้องบอกคุณกรกฎทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนพิมพ์รับโชครับทรัพย์มาครับ ผมว่าผมนี่แงะดูให้เยอะที่สุดละถ้าไม่ใช่ช่องสีแดงที่ยาวๆนะ เยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ย มีความสุขและโชคดี และถ้าได้ฟังคำพยากรณ์นี้แล้วต้องคอมเมนต์ใช้คำว่าต้องเลยนะดอกไม้จันทร์300ดอกต้องคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันเดือนปีเกิดใครโสดบอกว่าโสดมีคนมาจีบแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์ช่วงปลายเดือนนะจ๊ะอ่ะเรามาสร้าง community ที่สร้างสรรค์บนการให้เกียรติซึ่งกันและกันใครด่ามาด่ากลับสวนทันทีปึ้งอัดคลิปด่าด้วยไม่ต้องคิดไม่ใช่คนดังขนาดนั้น อ่ะด่ากลับได้อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ